สวัสดีครับทุกท่านครับมาพบกันอีกแล้วครับกับผมแท็กซี่ครับเพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด นะครับแล้วก็ทักทายผู้ชมทาง YouTube แล้วก็ทาง TikTok พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด ด้วยนะครับก็มาเจอกันตรงนี้ครับก็ฟังเพลินเดินหยิบยานะครับก็เป็นรายการที่ฟังกันไปเพลินๆเดี๋ยวแอดจะเดินหยิบยาให้นะครับก็มาเจอกัน อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่เท่าไหร่นะ สี่สิบเก้านะเป็น อี พี ที่สี่สิบเก้านะครับก็ทุกหนึ่งสัปดาห์เรามาเจอกันแบบนี้นะครับก็ฟังกันไปเพลินๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวแอดเดินหยิบยาให้นะครับก็จะเป็นคำถามที่ผู้ชมถามมาทางแชทนะครับบางทีก็ มาสั่งยาด้วยมาปรึกษาด้วยแอดก็จะเอาเรื่องราวแบบนี้นะครับที่ถามกันมาเนี่ยในช่วงวันสองวันสามวันหรือตลอดหนึ่งสัปดาห์เนี้ยมานำเสนอให้ทุกท่านนะครับเพื่อที่จะได้หยิบเอายามาให้ดูเดินหยิบมาให้ดูว่ามันต้องใช้แบบเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับอัตราเท่าไหร่ใช้อย่างไรนะครับจะได้ให้เข้าใจด้วยเผื่อบางท่านนะครับมีปัญหาคล้ายๆกันนี้ก็จะได้นำไปเป็นแนวทางเป็นประโยชน์ในการที่จะเลือกใช้ยาให้ถูกต้องได้เลยนะครับโอเควันนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วนะเราก็เจอกันมาแบบนี้นี่เข้าปีที่เจ็ดแล้วนะไม่รู้เบื่อกันหรือยังนะครับหลายๆท่านก็ตามกันมาทุกรายการเลยก็มีบางรายการที่ทำหายหายไปหรือทำต่อเนื่องก็มีบางคนก็ชอบนะครับหลากหลายก็ว่ากันไปใครชอบฟังรายการสไตล์นี้ฟังเพลินๆนะครับก็มาฟังรายการนี้ได้เลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าคำถามกันเลยนะครับ วันนี้ก็มีคำถามหลากหลายนะส่วนใหญ่จะเป็นการปรึกษามากกว่าซื้อนะ <laughs> จริงๆแอดอยากให้ซื้อมากกว่าปรึกษานะ <laughs> ปรึกษาไปด้วยซื้อไปด้วยก็ดีนะครับไม่เป็นไรนะครับถือว่า แอดมีหน้าที่ให้ความรู้ทุกท่านดีกว่าเนาะไหนๆเรียนมาทางนี้จบมาทางด้านนี้แล้วนะครับก็ ความรู้ประสบการณ์ที่มีตลอดยาวนานเกือบยี่สิบปีในวงการยามันจะได้เอามาเป็นประโยชน์ให้กับ เกษตรกรไทยด้วยนะครับใครที่คิดว่ารายการนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดสักนิดหนึ่งใครยังไม่ได้กดติดตามหรือว่า คนที่ทำอาชีพเดียวกันหรือเป็นเพื่อนกันที่รักใครชอบคอกันนะครับเขายังไม่ได้มาติดตามก็ให้เขาเข้ามากดติดตามด้วยเขาจะได้รับความรู้ดีๆแบบตรงนี้ไปบางท่านที่เพิ่งเข้ามาทำเกษตรหรือว่า มาทำต่อจากรุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับยังไม่มีความรู้องค์ความรู้กันทางด้านการเกษตรก็มาสามารถติดตามเพจนี้ได้หรือว่าถ้าท่านอยากรู้ในส่วนของปัญหาของท่านเลยท่านสามารถเข้าไปที่ช่อง YouTube พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด ได้กดเข้าไปที่ช่องค้นหานะครับยกตัวอย่างเช่นท่านอยาก เรียนรู้เรื่องปุ๋ยท่านก็พิมพ์ไปเลยว่าปุ๋ยแล้วก็ต่อท้ายด้วย พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด มันก็จะมีคลิปที่เกี่ยวกับปุ๋ยเด้งขึ้นมาให้ท่านลองเลือกอ่านดูลองลองเลือกฟังดูนะครับส่วน บางท่านอาจจะอยากเรียนรู้เรื่องหนอนเพี้ยไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับพิมพ์เข้าไปเพี้ยไฟต่อท้ายด้วย พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด มันก็จะมีคลิปเกี่ยวกับเพี้ยไฟขึ้นมาให้ท่านได้ดูแล้วว่าตัวยาเป็นอย่างไรแต่ท่านก็ลองดูนิดนึงบางทีมันอาจจะเป็นคลิปเก่า สามสี่ ปีที่แล้วบางทีมันไม่ได้อัปเดตตัวยานะครับแต่ถ้าท่านใดสนใจยาตัวไหนเลยครับหรือว่าต้องการอัปเดตด้วยว่าเฮ้ยมันมียาใหม่กว่านี้ไหมดีกว่านี้ไหม ออกมาขายบ้างหรือยังเงี้ยก็เข้ามาปรึกษากันได้ส่วนจะสั่งซื้อก็สามารถเข้ามาทางแชทนะครับช่องทางทางเพจได้หรือว่าโทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ หก สี่ สี่ หก หก ได้นะครับโอเคนะครับเนี่ยก็มีมีคนมาปรึกษาเป็นร้านค้าด้วยกันนะครับบางทีก็เข้ามาปรึกษาบางทีก็มีปัญหาหลากหลายเนาะปัญหาร้านเล็กๆก็มีปัญหาสไตล์ร้านเล็กเนาะบางทีก็อาจจะ ไม่สามารถแข่งขันราคาได้นะครับหรือไม่มีสินค้าเพียงพอที่จะบริการได้อะไรเงี้ยตอบสนองไม่ทันท่วงทีก็อาจจะมีปัญหาพวกนี้นะครับหรือร้านใหญ่ๆบางทีก็แย่งกันขายนะครับก็มีหลายๆบริษัทเข้ามาต่อรองนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อที่จะ แย่งชิงพื้นที่ตลาดพื้นที่โกดังบางทีก็เป็นปัญหาได้นะครับ ร้านค้าเองบางทีก็ ตัดสินใจไม่ถูกก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับก็มีเรื่องราวแบบนี้ก็มาปรึกษากันได้นะครับท่านที่เพิ่งทำร้านใหม่เปิดร้านใหม่นะครับแอดเองก็เป็นร้านที่เพิ่งเปิดมาไม่นานก็ผ่านช่วงเวลาแบบนี้มาเหมือนกันนะครับ ถ้าใครมีปัญหานะครับเป็นร้านค้าที่เพิ่งเปิดใหม่ก็มาปรึกษาได้นะครับ ออย่างท่านนี้นะครับก็มาปรึกษาเรื่องของการใช้ยา ต้องการกำจัดวัชพืชนะครับจะปลูกพริกเนาะเนี่ยนะครับก็มีปัญหาก็คือทิ้งทิ้งหน้าดินไถเปิดไว้เนี่ยแปดเดือนแล้ววัชพืชขึ้นไปเต็มที่แล้วนะครับก็ มีการใช้การเกษตรไปแล้วปรากฏว่ามันไม่ตายนะครับตอนฉีดน่าจะดินแห้งเนาะตอนนี้ก็ยังปรึกษากันอยู่นะครับก็ควรจะต้องใช้ยาลายยาคุมแบบไหนก็ต้องเช็คก่อนนะครับว่าอัตราการใช้ยาเป็นอย่างไรได้ดินแห้งไหมนะครับหรือว่า จะปลูกประมาณช่วงไหนมันจะได้ดูยาที่มันตกค้างไม่มากนะครับพอเราถึงวันปลูกมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับอ่าตรงนี้ก็เข้ามาปรึกษาได้นะครับโอเคอย่างอย่างท่านนี้นะครับก็มีปัญหาเรื่องอ้อยนะครับอยากจะได้ยาคุมค่าในอ้อยซึ่งต้องการที่จะ ไม่ให้ เขาเรียกว่ามันกระทบอ้อยนะครับแอดเองก็แนะนำไปไปหลายตัวนะครับส่วนใหญ่แอดแนะนำถ้าเป็นช่วงนี้อยากได้ยาเกรดดีๆแนะนำให้ใช้ตัว โทพามิโซนนะครับโทพามิโซนบวกกับ ตัวมีโซไตโอนบวกอะทาซีนนะครับแล้วถ้ามีเครือด้วยท่านก็อาจจะบวกในส่วนของยาเครืออย่างเช่น กลุ่มของไตโคเพอร์ฟูล็อกซิเพอร์เข้าไปด้วยนะครับนี่คือยาอ้อยเดี๋ยวแอดจะขึ้นภาพให้ดูในหน้าโพสต์อีกทีก็คอยติดตามดูแล้วกันนะครับท่านนี้เขาก็สั่งยาไปแล้วนะครับรู้สึกว่ามาจากจังหวัด จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอำเภออู่ทองก็ได้ทดลองเอาไปใช้แล้วนะครับก็ส่งของให้เรียบร้อยนะครับอย่างท่านนี้นะครับ มาปรึกษาในเรื่องของ พืชตัวถั่วฝักยาวนะครับที่โดนยาอยากจะกระตุ้นให้ยอดมันออกต่อเนื่องนะครับไอ้ก็แนะนำในส่วนของ ปุ๋ยเหลวนะครับสูตร สิบสาม สิบสาม สิบสามนะครับขออนุญาตนะครับตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็มาบวกกับตัวตัวที่กระตุ้นให้เกิดยอดแล้วก็ทำให้เกิดการติดผลด้วยนะครับในจังหวะเดียวกันเพราะว่าเขาออกดอกพอดีก็จะแนะนำเป็นคู่นี้นะครับสิบสาม สิบสาม บวกกลาสซี่ตัวกลาสซี่เองก็เป็นในส่วนของสาหร่ายนะครับสีเขียวก็เพิ่มเติมในส่วนของอะมิโนเข้มข้นเข้าไปด้วยรู้สึกว่าจะมีเรื่องของปุ๋ยฮอร์โมนหลายตัวที่ผสมเข้าไปมีวิตามินด้วยนะครับแล้วก็บวกกับคู่นี้ก็จะทำให้ยอดแตกออกใหม่แล้วก็บวกกับการติดดอกออกผลไปด้วยนะครับก็จะได้ไม่เสียเวลานะครับก็ประมาณนี้อัตราการใช้ประมาณ ยี่สิบห้า ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรเนาะก็ได้แนะนำเขาไปแล้วคนคนนี้เป็นลูกค้าประจำนะเขาก็มีการใช้กินแลนนำโชคมาก่อนหน้านี้แหละแต่ปรากฏว่าเขาน่าจะผิดพลาดในการเลือกใช้ยา อี ซี ไปฉีดช่วงดอกนะ อันนี้ก็มีมีบ้างครับบางทีเขาก็หลายๆคนก็ไม่ได้ซื้อยาแอดคนเดียวเนาะเขาก็ซื้อยาหลายที่นะครับอย่างท่านนี้ มาจากอำเภอหนองวัวซอเนาะจังหวัดอุดรธานีก็มีการสั่งซื้อชุดประเภทเดียวกันเมื่อกี้เลยที่บอกไปนะครับตัว โทพามิโซนนะครับแต่เขาเลือกที่จะบวกตัวไดยูรอนนะครับแล้วก็บวก ดี เอส เอ็ม เอ อย่างละสองขวดนะครับเข้าไปเพื่อจัดการหญ้าประมาณห้าไร่นะครับก็ใช้โทพามิโซนเนี่ย เป็นชุดเล็กๆเนี่ยขวดประมาณหนึ่งร้อยซีซีนะครับแล้วก็บวก ไดยูรอนน้ำสองขวดแล้วก็บวกตัว เอ็ม ซี พี เอ อีกสองขวดเพราะว่าที่เลือกใช้ เอ็ม ซี พี เอ เพราะว่าแปลงอ้อยเขาติดมันนะครับก็จะบอกให้เขาแนวประชิดติดมันเนี่ยให้ใช้ เอ็ม ซี พี เอ แต่ถ้าอันไหนที่มันไกลออกมาโอกาสที่ละอองหรือกลิ่นหรืออะไรมันจะปลิวไปโดนมันมันไม่มีเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้สาร ฆ่าเครือโดยตรงเช่นไตโคเพอร์หรือฟูล็อกซิเพอร์เข้าไปได้นะครับโอเคนะประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคไปต่อนะครับหลายๆท่านแอดเองอาจจะไม่ได้เดินหยิบยานะบางทียาฆ่าหญ้ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งมันไกลบางทีขี้เกียจหยิบเนาะก็จะพูดไปเลยเดี๋ยวยังไงแอดจะมีการลงภาพให้ทุกท่านได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอย่างท่านนี้ก็มาถามนะครับในส่วนของมีปัญหาเพี้ยแป้งเพี้ยหอยในมันนะครับง่ายๆนะครับก็ใช้ ง่ายๆก็ไทมีท็อกแซมก่อนเลยนะครับพวกนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับก็ถ้ามันหนักก็โลละสัก โลนึงก็สัก ห้าหก ไร่นะครับแต่ถ้ามันยังไม่หนักก็โลนึงก็สัก เจ็ดแปด ไร่ก็น่าจะโอเคแล้วก็ ถ้าเอาให้ดีขึ้นนะครับแอดก็จะแนะนำเป็นพวกนี้แล้วกันสไปโรเตตาแมทนะครับตัวนี้จากกลุ่มยี่สิบสามนะครับตัวนี้ นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นตัวไพริพ็อกซิเฟนตัวนี้ก็ได้นะครับอันนี้จะกลุ่ม เจ็ด ซี นะครับหนึ่งขวดก็ประมาณ แปดถึงสิบ ไร่นะครับนี่ขวดลิตรเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งแอดจะแนะนำเป็นสารจากกลุ่ม หนึ่ง บี โพไทโอฟอร์ดนะครับตัวนี้ นะครับอ่าก็เลือกใช้ได้เนาะเนี่ยสามสี่ตัวเนี้ยเมื่อกี้ไทไทมีท็อกแซมด้วยนะสามสี่ตัวนี้นะครับอ่าหรือแล้วก็ให้บวกตัว Headshot สักนิดหนึ่งตัวนี้แอดทำมาเพื่อเจาะเกาะพวกเพี้ยแป้งเพี้ยหอยโดยตรงนะครับใส่เข้าไปอ่าร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับตัวนี้ Headshot นะครับให้ใส่เข้าไปด้วยเลือกใช้ยาตัวใดตัวหนึ่งเนาะ อีกทีหนึ่งนะไทมีท็อกแซมนะครับแล้วก็สไปโรเตตาแมทนะครับหรือจะเป็นตัว โพไทโอฟอร์ดนะครับตัวนี้หรือจะเป็นตัวนี้ไพริพ็อกซิเฟนนะครับ แล้วก็บวกกับ Headshot เข้าไปนิดนึงนะครับให้เลือกใช้นะไม่ใช่ใช้ทุกตัวเดี๋ยวบอกแอดบอกโหใช้ยาหลายๆตัวไม่ใช่ให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งแล้วแต่ความหนักเบาการระบาดแล้วก็ตามงบประมาณที่ท่านมีแล้วกันนะครับแต่อย่าลืมให้บวกตัว Headshot ไปด้วยตัวนี้มันจะเจาะเกาะพวกเพี้ยหอยเพี้ยแป้งให้ยามันซึมเข้าไปโดนตัวมันได้เพราะว่าบนหลังของมันมันจะมีแป้งอยู่ทำให้ไม่โดนตัวมันนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเนาะอ่ามันจะได้ไม่ไม่ไม่สับสนเรียงทับกันหลายๆหลายๆยานะครับอ่าโอเคประมาณนี้นะครับ โอเคอันนี้ปัญหาเพี้ยแป้งนะครับที่ท่านเจอกันนะครับ โอเคประมาณนี้เพี้ยแป้งเพี้ยหอยในไร่อ้อยในไร่มันนะครับก็เจอกันเรื่อยๆเนาะ อ่าอย่างท่านนี้นะครับ มีปัญหาเรื่อง ราน้ำค้างในแตงนะครับเริ่มมีปัญหาเริ่มมีปัญหาเพี้ยไฟนะครับแล้วก็มีเรื่องของมวลที่จะมาเจาะในลูกของอ่า อะไรนะมะระใช่ไหมครับเป็นเป็นมะระจีนนะครับเอาเรื่องราน้ำค้างก่อนนะครับราน้ำค้างที่แอดแนะนำแอดแนะนำแบบนี้แล้วกัน ทั้งป้องกันและรักษาในตัวเลยนะครับตัวแรกนะครับสารกลุ่ม สิบเอ็ด บวก เอ็ม ศูนย์ สาม ไพลาโคโซบินบวกเมทิแลม ตัวนี้นะครับใส่สักหนึ่งช้อนแกงหรือสองช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรนะแล้วก็บวกหรือสลับกับตัวนี้นะครับกลุ่ม สี่สิบ บวก สี่สิบห้า สารไดเมโทมอฟบวกอะมิท็อกทาดินนะครับ อ่าใช้คู่กันแบบนี้เนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับของดีเลยนะครับแล้วก็อาอาจจะมียาไว้สลับบ้างนะครับถ้าเป็นยาดีๆแนะนำพวกนี้ นี่เลยหลายๆท่านอาจจะพอรู้จักบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินยาชื่อแปลกๆเนาะตัวแรกนะครับสารกลุ่มยี่สิบเอ็ดสารชื่อสารอะมิซันบอมนะครับนี่ อะมิซันบอมเป็นยาราน้ำค้างที่ดีนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือไซยาโซฟามิดนะครับตัวนี้ ตัวนี้แพงนะครับแต่ค่อนข้างดีเนาะอันนี้เป็นยาราน้ำค้างในเรื่องแตงนะครับแล้วก็ต้องการเพี้ยไฟแล้วก็ตัว ตัวมวลนะครับมวลที่มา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 เจาะทำมาไถลูกนะครับเพี้ยไฟแนะนำตัวนี้แล้วกัน นะครับอ่าตัวนี้ ก็อาจจะสลับกับตัวนี้ก็ได้ นี่ เพี้ยไฟแนะนำของดีเลยนะ อ่ากลุ่มห้าสไปนิโทแลมตัวนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี อัตราการใช้ ห้าถึงเจ็ดจุดห้า กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรส่วนตัวนี้จะเป็น ยี่สิบสามบวก สี่ เอ สไปโรเตตาแมตบวก อ่าอิมิดาคลอพิดนะครับอัตราการใช้อยู่ สิบถึงสิบห้า ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับอันนี้เพียไฟเนาะส่วนตัวมวลแอดแนะนำเป็นอ่า ตัวนี้แล้วกันกลุ่ม สาม เอ นะครับอ่าแกมมาไซฮาโลทินนี่นะครับ อ่าอัตราการใช้สัก สี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับหรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับอีโทเพนพ็อกนะครับกลุ่มเดียวกัน สาม เอ เนาะตัวนี้ อัตราการใช้ สามสิบถึงสี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับอ่าโอเคประมาณนี้นะอันนี้ท่านนี้ปลูกแตงอยู่ที่ถ้าจำไม่ผิด น่าจะเป็นนราธิวาสนะเดี๋ยวนะครับขออนุญาตดูหน่อยลูกคนนี้เป็นลูกค้าประจำนะมาสั่งยาแอดเรื่อยๆนะครับส่งยาไปเรื่อยๆถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นนราธิวาสนะเดี๋ยวผม เดี๋ยวแอดขออนุญาตดูนิดนึงว่าท่านนี้ลูกค้าจะกว้างนะครับอ่าใช่นราธิวาสถูกต้องครับคนนี้จากนราธิวาส เอ่อลูกค้าแอดทั่วไปหมดเลยตอนนี้มันข้ามไปไปเขมรไปทางโทษนะครับไปทางกัมพูชาไปทาง เอ่อลาวพม่ามาเลเซียอะไรพวกนี้ก็ก็มีลูกค้าเรื่อยๆนะครับพักหลังก็กลายเป็นลูกค้าประจำไปแล้วนะครับอ่า โอเค นะครับขออนุญาตเก็บยาอีกแป๊บหนึ่งอ่ะจะได้ไปท่านต่อไปนะครับโอเคดูซิว่าเขามีปัญหาอะไร ให้แอดช่วยอีกนะครับ อ่าเวลายังพอมีอยู่นะครับ อ่าท่านนี้อ่ามีปัญหาท่านนี้ปลูก เบญจมาศนะครับมีปัญหาเพี้ยไฟที่หน้าดอกก็แอดแนะนำยาเพี้ยไฟเมื่อกี้นี้เลยก็ได้นะครับตัว สไปนิโทแลม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการใช้ ห้าถึงเจ็ดจุดห้า กรัมแล้วก็เมื่อกี้นี้ในส่วนของสไปโรเตตาแมตนะครับบวกกับอิมิดาโคพิดอัตราการใช้ สิบถึงสิบห้า ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรแนะนำเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งแล้วกันเอาตัวนี้ไปนะครับได้ทั้งเพี้ยไฟและแมงหวี่นะตัวนี้สารจากกลุ่ม สี่ ซี ซันฟ็อกซฟอร์ นี่นะครับอัตราการใช้เริ่มต้นที่ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับไม่เกินสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับอ่าประมาณนี้นะครับอันนี้เพี้ยไฟหน้าดอกเบญจมาศใครที่ปลูกเบญจมาศนะ นะครับใครที่เรื่องซ้ำกันแอดก็จะขอข้ามไปนะครับอ่าอย่างท่านนี้มาถามเรื่องของ อ่ามะลินะครับรู้สึกว่า ขั้วดอกจะแห้งรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นเชื้อราเข้าขั้วนะครับหรือให้ดูเรื่องเชื้อรากับเรื่องบัวนะครับถ้าบัวก็ใช้ตระกูล สี่ เอ ก่อนก็ได้นะครับเป็นพวก พวกนี้ก็ได้ ไทอะโคพิดนะครับหรือ หรือตัวนี้ก็ได้นะครับ หนึ่ง เอ สารเบนฟูลคาบตัวนี้ นะครับบัวเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือไทอะโคพิดตัวนี้ นะครับอ่าก็ลองใช้ดูในเรื่องของบัวนะครับส่วนถ้าเป็นเรื่องของเชื้อราพวกอ่าราเข้าขั้วนะครับแอดก็แนะนำเป็นตัวนี้แล้วกัน อ่ะตัวนี้เอายาแปลกๆใหม่ๆบ้างเนาะอ่ะตัวนี้จะเป็นอะซ็อกซี่โซบินบวกกับ ไอโซไพลาแซมนะครับไอโซไพลาแซมจากกลุ่มเจ็ดเนาะสิบเอ็ดบวกเจ็ดตัวนี้นะครับอัตราการใช้เริ่มต้นที่ สิบถึงสิบห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับอีกตัวหนึ่งแนะนำเป็นสามบวกสิบเอ็ดที่คุ้นเคยนะตัว โพพิโคนาโซนบวกอะซ็อกซี่โซบินนะครับตัวนี้ อ่าโอเคเลือกใช้ได้อันนี้จบแล้วนะในเรื่องของของบัวนะครับอันนี้ถามมาจากนครสวรรค์นะครับอำเภอเมืองนะโอเค ก็เป็นลูกค้าประจำนี่แหละจะใช้กลุ่มฮอร์โมนบางทีเขามีปัญหาเรื่องโรคเรื่องแมลงเขาก็ปรึกษาเข้ามานะครับถ้ารีบร้อนก็หาซื้อในพื้นที่ได้ถ้าพอมียาเนาะหรือว่าถามมาได้เออมีตัวนี้อยู่ใช้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สอบถามแอดเข้ามาได้ นะอ่าขออนุญาตเก็บยาทีนึงนะครับต่อมา ในเรื่องมะลิไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับเห็นไหมหลากหลายเนาะมีพริกมีมะลิมีแตงมีอ้อยมีมันมั่วไปหมดนะครับไม่ต้องห่วงแอดวันหนึ่งหลายโรคเนี่ยมีพริกอีกแล้วนะครับท่านนี้รู้สึกว่าเป็นเชื้อรานะครับหลักๆเลยเป็นเชื้อราถ้าผลพริกเนี่ยตอนนี้ถ้าไม่ใช่หน้าฝนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเป็นหนอนเนาะแต่ถ้ามีการให้น้ำเยอะมีการให้แบบสปริงเกอร์หรือเจอฝนแล้วนะครับอ่าเป็นอาการหลังจากมีฝนหรือว่าให้น้ำแบบสปริงเกอร์หรือให้น้ำในแปลงชื้นเกินไปพวกนี้จะเกิดเชื้อราได้เหมือนกันเนาะแต่หลักๆถ้าผ่าออกมาเนี่ยมันมีหนอนก็คือจบก็คือเป็นแมลงวันทองแต่เคสนี้น่าจะไม่ใช่นะครับเคสนี้น่าจะอันนี้ถามมาจากจังหวัดสระแก้วนะครับอรัญญประเทศเลยนะครับเอ่อเป็นพริกน่าจะฟันธงว่าเป็นโรคกุ้งแห้งนะครับถ้ากุ้งแห้งเอายาดีๆไปนะครับตัวนี้เลยกลุ่ม สิบเอ็ด บวก เอ็ม สาม นะครับ ไตฟ็อกซี่โซบินบวกโพพิเนต นี่นะครับอันนี้อย่างดีเลยเนาะนี่โรค กุ้งแห้งหรือแอนแทรคโนสนะครับอ่าโอเคอันนี้ชัดเจนนะครับก็ใช้ได้เลยนะ หรือว่าถ้าเริ่มเริ่มต้นท่านอาจจะใช้พวกแมนโกเซปอะไรพวกนี้ดูก่อนถ้ามันไม่อยู่แล้วก็ค่อยว่ากันหรือว่าท่านจะใช้เป็นพวกนี้ก็ได้ เป็นไพลาโคโซบินก็ได้ลองดูนะครับตัวนี้ นี่ไพลาโคโซบินก็ได้ตัวนี้จะเป็นเนื้อ อี ซี นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราการใช้ก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับอ่าโอเคประมาณนี้ นะครับอ่านี่นะครับอันนี้เป็นโรคกุ้งแห้งหรืออ่าแอนแทรคโนสนะครับในพริกนะครับ โอเคไปต่อนะครับ เอ่อมีบางคนมาถามว่า ใช้ยาคุมตัวนี้นะครับมีโซเตโอนบวกอะทาซีนอ่าข้างๆแปลงจะมีผลกระทบกับผักไหมครับมีผลกระทบแน่นอนครับพวกอะทาซีนเนี่ยยิ่งชัดเจนเลยแทบใช้ไม่ได้เลยพวกถั่วพวกแตงติดติดกับแปลงข้าวโพดต้องระวังด้วยนะระวังให้เขาด้วยหรือตัวเองใช้ก็โดนของตัวเองก็เสียหายนะครับ อ่าท่านนี้มาถามเรื่องหนอนชอนใบใช้อะไรดีนะครับหนอนชอนใบเมื่อกี้นี้อ่า คือตัวนี้ได้เนาะ โปรแอคซีดนะครับแกมมาไซฮาโลทินอัตราการใช้ สี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับหรือเมื่อกี้ก็ได้นะครับจะใช้ตัวสไปโรเตตาแมทบวกอิมิดาคลอพิดก็ได้หนอนชอนใบนะครับตัวนี้อัตราการใช้ สิบห้า ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับแล้วก็เอาตัวอื่นบ้างนะครับนี่ ตัวกลุ่มสอง สอง บี นะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของสาร อี ที โพ นะครับอยู่กลุ่มเดียวกับพิโพนิล นะครับตัวนี้ก็ได้หนอนชอนใบเหมือนกันอ่ะลองดูนะอันนี้อัตราใช้จะสูงหน่อย สามสิบ ซีซีนะครับหรือจะเป็นจากกลุ่ม หนึ่ง บี จะมีกลิ่นหน่อยมาลาไทออนตัวนี้ก็หนอนชอนใบได้นะครับ อ่าโอเคแล้วก็ตัวที่ใช้กันพักหลังเนี่ยแนะนำกันบ่อยก็คือสารไตคอฟอนนะครับตัวนี้จะไล่แม่บินหนอนชอนใบได้ด้วย นะครับอ่าโอเคอันนี้อัตราการใช้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับแล้วก็อีกสักตัวหนึ่งตัวนี้ นะครับที่อาจจะแนะนำบ่อยๆราคามันสูงหน่อยนะครับกลุ่ม ยี่สิบแปดไซแอนทานิลิโพนะครับนี่อันนี้อัตราการใช้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะอันนี้คือเรื่องของหนอนชอนใบ ถ้าให้ดีอย่าลืมใส่กลุ่ม สิบห้า กลุ่มที่กันหนอนลอกคราบไว้บ้างนะครับอย่างเช่นตัวนี้ตัวนี้ สารกลุ่ม สิบห้า คอฟูอาซูรอนนะครับตัวนี้อัลทาบอนเก่าได้ทะเบียนกลับมานะครับตัวที่สองอ่ะ ไดฟูเบนซูรอนนะครับก็เป็นยาคุมไข่ในกลุ่ม สิบห้า เหมือนกันนะครับก็เลือกใช้เพิ่มเติมในส่วนของการคุมไข่นะโอเค ไปต่อนะครับอีกสักคำถามหนึ่งนะครับพักอีกสักคำถามหนึ่งนะครับ เนี่ยจะมีคนถามยาฆ่าหญ้าในอ้อยมากครับช่วงนี้นะครับแอดก็แนะนำไปบางท่านก็ใช้บางท่านก็บอกราคาสูงเกินไปก็อาจจะต้องกลับไปใช้แบบเดิมนะครับก็ก็ว่ากันไปนะครับเราแนะนำในในเราในสิ่งที่คิดว่าเหมาะสมนะครับ แต่จริงๆสามารถบอกแอดได้นะอยากได้แบบถูกแบบแพงอะไรพวกนี้นะครับท่านนี้มีปัญหาเรื่องยาเพี้ยแป้งนะครับเอาตัวทียาลาแป้ง ลาแป้งในเงาะใช่ไหมครับ วันนี้ที่เหลืออยู่เป็นพวกนี้นะ ถ้าอยู่ที่ ที่ช่อดอกนะครับแนะนำตัวนี้แล้วกัน ไทโอ ฟาเนตเมทินนะครับ อ่าตัวนี้นะครับเป็นรูปครีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอส ซี นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็น อี ซี นะอ่าแนะนำไว้ไตโฟรีนนะครับนี่เขาก็มีทะเบียนในเงาะด้วยเนาะอ่าแต่เรื่องตอนช่อดอกต้องระวังการฉีดเนาะเพราะมันเป็นยา อี ซี นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับน่าจะไปใช้ช่วงลูกช่วงทำใบซะมากกว่าช่วงดอกอาจจะไม่แนะนำนะตัวนี้ก็เป็น อี ซี นะครับสารกลุ่ม ยู หก บวกกลุ่ม อ่าสามนะครับไซฟูฟินามิดบวกทีบูโคนาโซน นี่นะครับนี่คือยาลาแป้งนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็ได้ความรู้เรื่องยาไปพอสมควรนะหลักๆหนักๆมันจะอยู่ที่ยาแมลงเนาะแล้วก็ยาเชื้อรานะครับวันนี้อาจจะกลุ่มปุ๋ยฮอร์โมนอาหารเสริมนิดหน่อยเรื่องยาฆ่าหญ้าก็พูดผ่านๆนะโอเคใครที่มีความสนใจเรื่องไหนนะครับหรือว่ายังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาทางเพจ Facebook ได้หรือว่าจะโทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์ศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ หก สี่ สี่ หก หก ก็ได้นะครับก็ยินดีให้คำตอบเนาะถ้ารีบร้อนหายาแถวบ้านใช้ได้เลยแต่ถ้าอยากสนับสนุนช่วยซื้อยาแอดนะครับก็จะได้มีที่ปรึกษาด้วยแอดก็เป็นที่ยินดีเป็นที่ปรึกษาให้ท่านนะครับก็มาโทรศัพท์มาพูดคุยกันก็ได้นะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะครับเรายินดีให้ความรู้ตรงนี้เป็นวิทยาทานอยู่แล้วแอดจบทางด้านนี้เนาะทำงานด้านนี้มาก็ยี่สิบปีเนาะทั้งเป็นอาจารย์ทั้งเป็น เซลล์ขายยาแล้ววันนี้ก็มาเป็นเจ้าของร้านปุ๋ยยานะครับก็อยากจะให้ความรู้ตรงนี้ที่มันอยู่ในหัวแอดเนี่ยเป็นผ่านประสบการณ์มาต่างๆเจอปัญหาเจอข้อผิดพลาดเจอไอ้เรื่องราวที่มันสำเร็จก็อยากจะถ่ายทอดให้ทุกท่านฟังก็ หวังว่า จะติดตามกันแบบนี้เรื่อยไปนะครับแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับก็จะได้เจอกันแบบนี้เกือบทุกวันเลยนะครับใครมีปัญหาอะไรอย่าลืมมาปรึกษากันครับอย่ามั่วอย่าใช้ยาเองอย่าคิดเองนะครับ ยุคต่อไปเนี่ยเขาจะต้องซื้อของกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ ไม่ต้องเป็นแอดก็ได้เป็นใครก็ได้ที่ท่านคิดว่าเขาเชี่ยวชาญด้านนี้จริงๆนะครับก็ไปปรึกษาเขาดีกว่าดีกว่าเรามานั่งคิดเองอ่านฉลากเองบางทีมันก็ยากนะครับมันก็ไม่ตรงจุดตรงเป้าหมายบางยามันมีข้อจำกัดการใช้ข้อบ่งใช้ที่มันแบบ พิเศษจริงๆหรือว่าเฉพาะเจาะจงจริงๆเดี๋ยวท่านจะพลาดได้นะครับหรือทำให้ผลผลิตของท่านเสียหายหรือว่าระยะเวลาผ่านไปปัญหาตรงนี้มันไม่ถูกแก้มันทำให้ลามเกิดเป็นปัญหาที่สองที่สามที่สี่ต่อไปได้นะครับโอเคนะครับก็หวังไว้ว่าคงจะติดตามกันแบบนี้เรื่อยไปนะครับยังไงก็ ดูแลตัวเองด้วยนะครับตอนนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะอ่ายังไงก็ยังสู้ต่อไปแม้ผลผลิตราคาจะไม่ดีนะครับเรามีหน้าที่ทำอย่างอย่างไรก็ได้ให้ผลผลิตของเราอ่ะมันดีให้มันเยอะให้มันมีคุณภาพแล้วก็น่าจะ รอดพ้นช่วงเวลานี้ได้นะครับอดทนกันสักนิดนึงครับแอดเองเช่นเดียวกันบางวันก็แทบจะไม่ได้ขายเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็แล้งด้วยแล้วก็หลายๆอย่างในครอบหลายๆอย่างก็ไม่เอื้ออำนวยที่จะลงทุนตรงนี้แอดเข้าใจนะครับเราก็อยู่ตรงนี้กันมานานเช่นเดียวกันท่านก็อยู่ตรงนี้มานานเดี๋ยวก็มันมีช่วงเวลาที่แย่ที่ดีสลับกันไปแบบนี้นะครับอดทนนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับกับเกษตรกรทุกท่านนะมีปัญหาอะไรก็มาปรึกษาแอดได้เลยนะครับ วันนี้คงลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ